สีเหลืองแดงงามเด่นเป็นสง่า ศรีศึกษาเกรียงไกรหนึ่งในสยาม อัตลักษณ์ยิ้มง่ายไหวสวยงาม ทั่วเขตคาม
โรงเรียนศรีศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง บ้านหัวดอน หมู่ที่สาม บ้านหัวดูน และหมู่ที่เก้า บ้านมะพริก ตำบลชีทวน มีพื้นที่ สิบสอง ไร่ สามงาน สามสิบสาม ตารางวา
ความสุขเราลูกเหลืองแดง
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนแยกเป็นนักเรียนชาย สามสิบเจ็ด คน นักเรียนหญิง ยี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน มีครูประจำการจำนวน สี่ คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน พนักงานบริการจ้างโดยบริษัทริโก้ประเทศไทยจำกัด หนึ่ง คน โดยมีนางสาวนิธินันท์ ศรีบุษยาสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนศรีศึกษา
หนึ่งในสยาม อัตลักษณ์ยิ้มง่าย
โรงเรียนศรีศึกษาได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นการผลิตผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความรู้คู่คุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการฝึกอบรมผู้เรียนตามตัวชี้วัดของโครงการต่างๆ เช่น โรงเรียนสีขาว โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นต้น
ขี่นำเก่งดีล้ำมีความสุขเราลูกเหลืองแดง
ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์ตรวจสอบโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนศรีศึกษาจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรม บ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ
สร้าง มาพลิก
อันประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์สามประการ คือซื่อสัตย์สุจริต รู้รับผิดชอบ พอเพียง และคุณธรรมอุดมการณ์หนึ่งคุณธรรม คือจิตอาสา โดยมีคำขวัญอัตลักษณ์คุณธรรมว่า ใจซื่อสัตย์สุจริต รู้รับผิดชอบ มอบจิตอาสา พึ่งพาพอเพียง และได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาชีทวนหัวดอน ชมรมผู้บริหารสตรีศรีอุบลเขตหนึ่ง
สีเหลืองแดงงามเด่นเป็นสง่า
เครือข่ายโรงเรียนในอำเภอเขื่องใน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวดอน ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และองค์กรทางศาสนาในชุมชน จนโรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก
สะอาดร่มรื่นคือเอกลักษณ์พรักพร้อมใจ
ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นางสาวนิธินันท์ ศรีบุษยาสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงานกำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โครงงานคนดีศรีศึกษา ศรีศึกษา Good Person Model มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานพร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับการคัดเลือกจากเครือข่ายชีทวนหัวดอน ให้เข้ารับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ด้านผู้บริหาร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง
เรื่องอาจองค์ธงสวัย
ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนศรีศึกษาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรับฟังการนำเสนอโครงการคุณธรรม ขยะมีมีคุณค่า ที่มาและความสำ
ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนศรีศึกษาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชน ในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง มีจิตอาสาและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมต่างๆ สนใจปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้
ทั่วเขตคามเรื่องชื่อระ
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนศรีศึกษา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียนบุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีนำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ
มาพลิกรวมทางบ้านวัดโรงเรียนเปลี่ยนอุปถัมภ์
สวัสดีค่ะ